เจฟฟ้าเนี่ยน่าจะมีหนาวเพราะน้องโชว์สกิลแบบกดเครื่องคิดเลขขันเทพอะค่ะกดกดกดแบบไม่มองปุ่มเลยค่ะอ มีการทดสอบน้องด้วยนะคะคให้กดดูสองรอบว่าตรงกันหรือเปล่าทั้งสองรอบสรุปตรงไหมตรงโหกรอ้อยยี่สิบบาทน้องคิดได้ตรงเป๊ะเลยค่ะทั้งสองรอบอครั้งนี้เนี่ยเป็นคุณครูไปเยี่ยมบ้านของน้องอนะคะเพราะว่าบ้านของน้องคนนี้เนี่ยเปิดเป็นร้านอาหารชื่อว่าครัวมั่งมีอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดระยองซึ่งน้องก็รับอาสาเป็นเด็กเสิร์ฟยกอาหารมาให้คุณครูกับมือแล้วก็ยังโชว์สกิลโชว์คุณครูเลยกดเครื่องคิดเลขให้ดูเลย คิดเงินค่าอาหารคือทั้งคล่องทั้งเร็วอ่ะคุณครูเองก็งงไปเลยเพราะน้องไม่มองแป้นพิมพ์เลยอะค่ะคิดแบบแปะแปะไม่ผิดเพี้ยนเลย2องรอบ6 2รตรงกันเลยคลิปนี้เนี่ยพอลงไปหลายคนก็ชื่นชมแล้วก็เป็นไวัยเร่ามากเลยนะคะมีการเอาปเปรียบเทียบกันจำไม่ไหมพี่บอนพี่กริง๊ง เจ๊ฟ้าจำได้คนนี้ก็ไม่มองเนี่ยคนที่ไม่มองเครื่องคิดเลขเลยค่ะเจ้าของร้านในฮอปืดปูดองที่อยู่ที่จังหวัดนนท์ใกล้ๆบ้านเราโอ้เขาก็กดแบบนี้เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวโตไปน้องเป็นเจ้าของร้านอาหารน่าจะเหมือนกันเป๊ะเลยวัมากเขาคิดวัยมากแล้วดูจากชุดน้องน่าจะอยู่มอต้นเองค่ะคือคิดได้เร็วขนาดนี้โอ้โงเก่งจังเก่งมากหลายคนไปชื่นชมกันเยอะมากๆเลยอ่ะโอ้โห มาสอนพี่บ้างคือไม่ได้เลยกับคณิตเนี่ยแม้ว่าจะต้องใช้เครื่องคิดเลขก็ตามยังคิดผิดเลย<ช>ขนาดพวกพี่เนี่ยใช้เครื่องคิดเลขกด3มรอบยังไม่เท่ากันเลยนั่นนะสิจริงโอ้โหเวลาไปกินข้าวเนี่ยวพวกเราประจําเลยอาหารสิหารปุ๊บเท่านี้เอาคิดอีกรอบอีกรอบาไม่ตรงแล้วไม่มากกว่าเดิมต้องให้น้องมาช่วยเนาะสายแววใช้แววอัจฉริยะตั้งแต่เด็กนะค่ะครับ